เต็มแล้ว
บอกเลย
ต้มหัวงัวครับพี่น้องมื้อนี้
บ่าวไทด์
สมุนไพรครับสมุนไพร
เอาซีอิ๊วขาว
เปื่อยเปื่อย
เออ ฟ้าหมอเลย เออ เออโอเค พอดีเลย บ่ต้องจุดไฟไฟแล้ว
ใส่ซื้อ ตัวนี้
หนังมันไหนเปียเลยเลียเลียทองได้ มื้ออื่นเช้ามันกินบ่
กำลังเปื่อยครับกำลังเปื่อย